ว่าไป ชื่อดังๆ
อัมพร ไตรทองค่ะ
อัมพรไตรทองมีปัญหาอะไรจ๊ะ
ค่ะ ลูกแท้งค่ะ
ปัญหา
ปัญหาชีวิต
ชีวิต
ครอบครัว
ครอบครัวมีปัญหา
ค่ะ แยก
ถึงขนาดหย่าร้างเลยเหรอ
ค่ะ
ณเวลานี้หย่าร้างไปแล้ว
หย่าร้างมาแล้ว
หย่าร้างไปแล้ว มีปัญหา ลูกก็ไม่รักอีก
ค่ะ
ลูกก็ไม่รัก สุขภาพเป็นไง
สุขภาพปวดคอบ่าไหล่นิดหน่อยค่ะ
ปวดคอปวดบ่าปวดไหล่เป็นมานานยัง
นานแล้วค่ะ
นานแล้ว การงานการเงิน
เงินหามาได้แต่ไม่ค่อยเหลือค่ะ
ไม่มีเงินที่จะเก็บเลยมาเท่าไหร่ไปหมดเลย
ไม่ ค่ะ ค่ะ
งานเงินไม่ดี สักยันต์น้ำมันด้วยเหรอ
ค่ะ
สักยันต์น้ำมันสักที่มือที่เดียวหรือที่ไหนอีก
ค่ะ ที่มือกับตัว
ที่หลัง
ค่ะ
ฝ่ามือและก็หลัง
ค่ะ
และก็ มีแท้งลูก
ค่ะ
3 คน
ค่ะ
ท่านเทวดาเด็กทั้ง3กับสักยันต์ยังมีอิทธิพลอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ถ้ามีเด็กเลยนั่นแหละหนา เป็นกรรมก็จะตามนั่นแหละค่ะ ชีวิตหนาหาสุขไม่แหละท่านแล
สักยันต์ยังส่งผลอะไรบ้างไหม
ใช่แล้วแหละท่านหนา ร่วมกันนั่นแหละครับเคยบอกไว้หนาใช่ไหมท่านเอ๋ย หากใครนั่นแหละสักยันต์ไว้แท้ในตัวหนาศีลห้าต้องครบนั่นแหละครับคู่กับสวดมนต์ภาวนาไปจนตายแล
ณเวลานี้จะแก้ส่วนไหนเพื่อจะได้หมดจากปัญหาทั้งสุขภาพการงานการเงินครอบครัวจะได้เบาบางจะได้กลับมาเป็นปกติได้บ้าง
ส่งเด็กไปเกิดเถิดท่านเอ๋ย
เด็กไปเกิด
เด็กอยู่เลยนั่นแหละนะตัวปัญหามากมายคราชีวิตหนาวุ่นวายไม่จบสิ้นเอ๋ย
เธอไปตั้งใจทำ3 คนเลยใช่ไหม
ค่ะ
พร้อมให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
ต้องการให้เด็กไปเกิดเลยท่านเทวดา
เด็ก3 คนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
45 วันนั่นแหละ
45 วัน พร้อมเมื่อไหร่
พร้อมวันนี้เลยค่ะ
พร้อมวันนี้เลย
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
จำได้เปล่า
หนูไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
หนึ่งชาย
หนึ่งผู้ชายสองผู้หญิงอ่ะหลวงตา
หนึ่งชายสองหญิง ทำทุกอย่างหรือเปล่า
ครับ
ทำมากทำน้อย
ทำมาก
ไม่มีการหยุดยั้งเลยเหรอ
ไม่
เพิ่มเรื่อย
บีบคอมันได้อยากบีบให้มันตายค่ะ
ขอโทษค่ะ
เหลือแต่บีบคออย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
อ้าว ก็โกรธแค้น
โกรธหลวงตา แล้วหลวงตาถูกฆ่าตายหลวงตาไม่โกรธหรอ
โกรธ ก็เข้าใจไงแต่โกรธมากก็เปล่า
มากจนตาทะลุเลยหลวงตา
เหรอ แล้วทำในบ้านให้ปั่นป่วนไม่หมดหรือเปล่า
ทำหมดอะหลวงตารู้อย่างอะ
ลูกที่เขามีชีวิตอยู่ก็ถูกด้วย
ทำหมดอะหลวงตา
แฟนเฟิร์นสามีทำหมด
ทำหมด
สรุปแล้วในชีวิตที่มี
อีกหน่อยจะเผาบ้านมัน
เหลือแต่เผาอย่างเดียว
ครับ
วางแผนอยู่เปล่า
มัน
วางแผนอยู่ชีวิตก็ไม่มีที่พึ่งแล้วใช่ไหม
ไม่มีค่ะ ก็ตอนนี้อยู่กับลูกคนเล็กค่ะ
ตอนนี้อยู่อะไรนะ
อยู่กับลูกคนเล็ก
อยู่ลูกคนเล็กมีอนาคตหรือเปล่า ไม่มีอนาคตเขาก็ไม่รักเรา
<chuckles> ค่ะ ประมาณ
จะได้เป็นกรณีศึกษา
สมน้ำหน้ามันว่าหลวงตา
ฮะ
สมน้ำหน้ามัน
ตัวน้ำหน้า ก็นี่อย่าคิดว่าเด็กทั้งหลายไม่มีอิทธิพล เด็กมีอิทธิพลมากมายใช่ไหม และยิ่
จะเอาแบบไหนหลวงตา
งอยู่รวมกัน3คนนี้ช่วยกันคิดใช่เปล่า
ใช่
ไม่มีเหนื่อยไม่มีพัก
ไม่มีหรอกหลวงตาไม่มีหรอก
สลับเวร จำไว้เธอจะเหนื่อยเพราะว่ามันมีมากกว่าหนึ่งปั๊บ มันสลับงานการเข้ากะ ใช่ไหม
ไม่พร้อมกันเลย
<laughs> พร้อมกันเลย
ไม่มีขาดหรอกหลวงตาพร้อมกันเลยช่วยกันหมดเลย
มันจะได้รุนแรงทีเดียวเลยใช่ไหม
ใช่เหลืออย่างเดียวเดี๋ยวจะเผาบ้านมัน
<laughs> ไม่ต้องเผาละเขา ตั้งใจมาขอขมาขอโทษขอชดใช้แล้ว ถึงเวลาหมดเวรหมดกรรมกันแล้ว45วันตามนี้ชื่ออะไรบ้าง
หนูชื่อนาที
นาที
และน้องอีกคนชื่อนาลีแล้วก็ชื่อดวงใจ
นารีดวงใจ3คน กินอะไรบ้าง
กินครับ
กินอะไร
กินข้าวเตี๋ยวกินข้าวเหนียวส้มตำกินไก่ย่าง
ก๋วยเตี๋ยว
กินบุฟเฟ่ด้วยหลวงตา กินให้มันแหลกลานไปเลย
อ้าว
กินทุกอย่างผัดไทยด้วยสุกี้ด้วยพิซซ่าด้วยหลวงตา
โอเคเอาจัดให้ได้เต็มที่น้ำหนมเซเว่น
ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าหลวงตาเอาครับเอาชุดเด็กนักเรียน
ชุดนักเรียน3เลย1เด็กชาย นักเรียนชาย2นักเรียนหญิง
ครับ
5 ถึง 7 ขวบ
เอาสมุดดินสอพร้อมเลยนะ หลวงตากระเป๋าพร้อมหมดเลยครับ
กระเป๋าสบู่ดินสอพร้อมเลยโอเค ตามด้วยปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
ปล่อยอะไร
ปล่อยครับโคม3 โล กบ3 ตัวปลาไหล10 ตัวปลาหมอ10 ตัวหลวงตา
หลายสิบหมอสิบเหรอ
ครับ
ไหวเปล่า
ไหวหลวงตา
ได้ค่ะ
ไม่ไหวไปเผาบ้านมันเลย
อ้าว เอาเด็กเผาวางแผนเลยเหรอ
หนูพูดเรื่องจริงนะเนี่ยคือลำดับต่อไปบ้านมันต้องโดนไฟไหม้เผาหมด
แถวนั้นมีไฟไหม้บ้างหรือเปล่า
ยังไม่มีค่ะ
นี่มือเพลิงอยู่นี่เลย
ใช่ พอหนูเตรียมตัวแล้วนะ
ข้าวของเตรียมพร้อม
ครับ
เหลือแต่นัดวันเวลา
กำลังดูว่าจะจุดยังไงให้มันไหม้เร็วที่สุดเอาอะไรมาจุด
จุดมุมไหนที่มันแบบเรียกว่าได้ผลเลยใช่ไหม
ครับกำลังศึกษาอยู่ว่าเอาอะไรมาจุดดี
ดับไม่ทัน
ให้มันระเบิดเร็วๆอ่ะหลวงตา
ยุติ เลิกได้แล้วแผนนี้ยุติโมฆะเขามาจ่ายแล้ว
ถ้าพวกหนูไปเกิดได้มันก็ไม่เกิดขึ้นหรอกหลวงตา
เขาตั้งใจมาแล้ว
เราไปเกิดไม่ได้มันก็ต้องเกิดไฟไหม้แน่นอนหลวงตา
ตั้งใจบวชนะ
ตั้งใจค่ะ มาตั้งใจทำให้เลย
ไม่รอดนะงวดนี้มันวางแผนแล้วนะ ตกลงกันเป็นเขาเรียกอะไรวะเป็น ปฏิญญาแล้วใช่ไหม
ครับ
ต้องร่วมมือกันใช่ไหม
ร่วมกัน
เราจะต้องทำงานนี้สำเร็จ
ใช่ เพราะเราถูกทำร้ายเช่นกันเราเป็นพี่น้องกันเลือดเดียวกัน
นี่คือ
แม่มันไม่รัก
หัวอกของเด็กเข้าใจยัง
ใช่ มันไม่รักมันทำร้ายเรา
ขอโทษ แม่ขอโทษค่ะ
ไม่รับคำขอโทษ
ขออโหสิเกมอโหสิกรรมค่ะ
ใจเย็นๆ เขาชดใช้
<chuckles>
แยกย้ายกันไปไม่ต้องอาฆาตพยาบาทเดี๋ยวไปเกิดแล้วจิตใจมี ความผิดปกติ เดี๋ยวเป็นอารมณ์รุนแรง ผ่องใสเบิกบาน
มันก็อยากเบิกอยู่บ้านเบิกบานอ่ะมันเบิกยังไงอ่ะหลวงตา
ก็บอกกับตัวเองเนี่ยหมดเวรหมดกรรมแล้วต่อไปนี้ไม่ตายง่ายแล้วไปเจอแม่ดีแล้ว
โหหลวงตาไม่เจออย่างพวกหนูอ่ะตัวเละหมดเลยขาทิ่มคอขาเนื้อขาตับไตไส้
สงสารเข้าใจอย่าเพิ่งร้อง เราก็ถือว่าเราไปรังแกคนอื่นเข้ามาก่อนแล้วก็เป็นกรรมตามนี้ เพราะอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นเพราะกรรม อาจจะได้หมดเวรหมดกรรมไง ดีใจกับตัวเองเดี๋ยวว่าไม่ถูกฆ่าอีกแล้ว เข้าใจยัง
ครับ
ดีมากอย่าไปเศร้าหมองเดี๋ยว เกิดมาเป็นเด็กซึมเศร้าอีกเป็นปัญหาสังคมอีก
ไม่ได้
ไม่เศร้าไม่ต้องเศร้าดีใจจะไปเกิดแล้ว บอกกับตัวเองว่าหมดเวรหมดกรรมแล้วเราจะไปสร้างบุญบารมีแล้ว
ครับ
ตามนี้ไปได้ณทีนารีดวงใจโชคดี
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
หลวงตาก่อนนะหลวงตานะ
โชคดีทำใจผ่องใสจะได้ไปเกิดเป็นเด็กมีความร่าเริง เอาลายต่อไป